ต่อไปนี้เราก็จะทำการย้ายถังน้ำมัน จาก รถบรรทุก หกล้อของฟ้าบันดาลครับ มาใส่เจ้ายอดขุนทรัพย์ เดี๋ยวให้พี่ตุ้มตามขับมา ใส่ เป็นฝั่งของพี่ต้นครับ ยก เสียทัด ของโซ่ อยู่ในช่วงขนย้ายนะครับชิ้นส่วนอุปกรณ์ ของใช้ต่างๆไปที่หน้างานใหม่ จุดนี้ก็เป็นลานอเนกประสงค์ บ้านขวาวครับหน้างานของทีมงานฟ้าบันดาล เดี๋ยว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 รอรถออกก่อน มาแล้วพี่ตุ้มตาม มาเลยมาเลย อีกอีก อีกอีกอีก พอ หน้ามีอย่างไรจอกโจก
น้ำเล็กกับ
ผู้เทิงถังน่ะ
เออ
วางเรียบร้อย หกล้อของฟ้าบันดาลเนี่ยก็จะขนของที่ไม่ได้ใช้หน้างานต่อไปกลับ กลับบ้านครับ ได้ปะ ได้ปะไอ้ทัด วางวาง เรียบร้อย เหลืออีกหนึ่งถังครับ ก็รอ หกล้อมาใส่อีกคัน เริ่มเก็บข้าวเก็บของนะครับ ชิ้นส่วนบางอย่าง อย่างนี้นี่นี่ ยกยกกลับ นะครับ ยกกลับบ้าน นี่ก็จะเป็นขวดขาว ขวดเปล่ามารอแลกรอเปลี่ยนนะครับ ขยะ นี่แหละสามเดือนไม่ใช่แค่นี้นะ ไปขายแล้วประมาณสามรถ กระบะ นี่เป็นรถกระบะที่ สุดท้ายครับ ปิดหน้างาน อันนี้แม่นยังเนี่ย
อันนี้เอาไป
ขึ้นรถแล้วเนาะ ขึ้นรถแล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวแม่นยัง
เขาไปต้น
เอาไปพุ่นบ่ <laughs> ว่ามันเอาไปพุ่นน้ำ <laughs> เอาไป เอาไปขึ้นรถได้
ขึ้นหกล้อขึ้นได้ปะ
ได้มันว่างบ่คัน
ขึ้นอยู่ได้เหรอ กันว่าพอคาราโอเกะนี่แนมพอทางกับว่าแนม
โอ้มันเหลือหลายจ้ะนี่
โอ้ยลืมหนังงัวบ่ได้ได
เบิดไปครับ เบิดเราไปครับ
นี่แหละ เอาสองถังนี่เอาไปไว้ในรถมันมีไข่กับแนวกิน
รถใส่
รถหกล้อมันได้หรือบ่ไม่ข้างนอกยังมันเน่า
บ่เน่ามันติดเน่าไปใส่
มันใส่ได้ไหมล่ะ
ฮะ
มันใส่ได้ไหม
ได้
ไปยก
ทางนี้
มีสองอันนี้ก็
บ่
มายก ไปตรวจมาแล้ว
อันนี้เดี๋ยว นี่เขายกเบาๆได้อยู่นี่
พี่ต้นน่ะ
เสบียงพร้อม
นี่แม่นเบิร์ดเอาจะเอานี่ก็ได้ อันนี้ไปใส่หนังรถ
หัวแก๊ส ฮะ
หนารถเอาไว้หนารถ
เอาไว้ด่างมิวเอกก็ได้ตัว
ใช้เอียง
ไปคือกันมาแม่นติ
เออ
เสบียงน่ะ เออแม่น
ของมันหลายเลยเด้น่ะ
เอาถุงไปวางเลยลูก
บ่
ปูสะอาดสะอาดแล้วก็ว่างไงอันนี้หนังภาพยนตร์
แต่ของเสบียงเนี่ยก็จะวุ่นกับเบิร์ดเต็มรถแล้วเนาะจะวุ่นนะ
ใส่ภาพยนตร์มาพี่ เดี๋ยวจะลืมเดี๋ยวจะลืม
โอ้
ใส่นี่
ถือค่ะถือถือเมียถือทาง
บอกเอาดิถือนี่เด้
โอ้มาเพื่อนคนสิขึ้นรถทั่วร์ใช่ไหม
ไป
เดินทางปลอดภัยค่ะ
เอาหัวแกงเข้าเดี๋ยวเอาไป
เออนี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว
เอาเส้นปุ๋ยใช่ไหม
นี่ครับเสบียงเสบียงพร้อม เตรียมตัวจวด พร้อมออกเดินทางเมื่อไหร่ ว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ